มีคนบอกว่าอยากเห็นข้างใน แล้วเราจะต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ย เราต้องเอากรรไกรมาตัดนางเหรอหรือยังไง แค่นี้ก็น่าเวทนาจะแย่อยู่แล้ว ดูอีอุดมสิ ไหวไหมเนี่ย หลังนี่เบ้ไม่รู้จะเบ้ยังไงแล้ว ส่วนอีสมบูรณ์ก็แบนไม่รู้จะแบนยังไงแล้ว ยิ่งกว่าหมูหันอีก เอาไว้ถ้าวันไหนเราเล่นจนน้องปรีแตกแล้วเราจะเอามาให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้ทำไม่ลงจริงๆ ดูหน้ามันสิ
โอ้ย ความรักความเมตตา
เนี่ย ขอมากันแต่ละอย่าง ไม่สงสารลูกกูเลย ผ่านไปหนึ่งคืนก็เพิ่งจะมาเห็น อีสมบูรณ์มันคืนร่างได้ ดู อ้วนกลม ยิ้มแฉ่งน่ารักสดใส ส่วนอีอุดมไม่ไปไหนเลย ร่างไหนร่างนั้น มา มาทำหน้าที่ ยังไงนะ เอาหน้าลง หน้าไม่ลง ตูดลง ทำไงดี ปาอีกที ก็ไม่ลง อ่ะ ช่วยบีบบีบหน่อย บีบีหน่อย ช่วยน้องหน่อย และนี่คือสิ่งที่ได้ อิสลัดผักกาดแก้ว หมอไหนก็ทำให้ไม่ได้นะเนี่ยจมูกทรงเนี้ยเชิดสูงยิ่งกว่าตึกใบหยก ยังมีหน้าจะมายิ้มอีก ไม่ดูสภาพตัวเองเลย มาอีอุดม ไม่ต้องมามองนะ ยังไงก็ต้องโดน คนก็รอดูเองอยู่เนี่ย ไป อุตส่าห์พยายามปั้นแล้ว ก็ยังไม่ยอมลง มา ขออีกที อีอ้วนเอ้ยป้ายากเหลือเกิน น้าไม่ยอมลง แต่สภาพก็เริ่มจะดูไม่จืดแล้วนะเนี่ย เอาอีกที ปั้นให้หนักๆ ไป สาแก่ใจพวกเองหรือยัง น่าลูกอยู่ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วเนี่ย จากที่ไม่มีดังอยู่แล้ว ยุบไปกันใหญ่ เหลือแต่เหนียงกับแงงคิงแล้วเนี่ย เขารักหนูเขาเอ็นดูหนูกันใช่ไหมลูกเขาถึงขอกันมาแบบนี้ พอแล้วไหมเห็นลูกบ้านหนูก็ตูดแตกกันแล้วกลัวลูกเราจะตายก่อนแวนควร